สวัสดีครับน้านักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็เข้าป่านะครับ กลับมาซ้ำหมายเมื่อวันก่อนนะครับผม วันก่อนผมทำปลาหลุดไปตัวหนึ่งครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ งัดมานึกว่าขอนไม้นะครับ เลยไม่กล้างัดต่อนะครับ เพราะตรงใกล้ๆที่ปลากัดมันมีขอนไม้ ลอยน้ำอยู่ครับ ค่อนข้างใหญ่ กลัวจะเสียคันนะครับ ก็เลยไม่งัดค่อยๆลากเข้ามาปลาหลุดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ้ำให้ดูนะครับ ว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เป็นเจ็คโซตัวใหญ่เลยครับ ตัวเล็กกัดไม่ติดเลยครับ ครับนะเช้านี้นะครับ มาซ้ำหมายเดิม มาดูตัวครับ ตัวสักครู่นะครับ ช่อนใหญ่นะครับ หมายธรรมชาติแบบนี้นะครับยังมีให้เห็นนะครับ โอ้โห ดูตัวครับ ใหญ่มากครับผมไซส์โลนะครับเนี่ยโล up แน่ครับ กัดกบยางแจ็คโซนะครับเมื่อกี้ ผมตีมินินะครับไม่รู้ว่าตัวนี้หรืออีกตัวหนึ่งมันกัดนะครับ งัดแล้วมันไม่อยู่ครับ เลยเปลี่ยนเอาแจ็คโซตัวใหญ่นะครับตีไป original ของเรานะครับกัดเต็มคำนะครับ ตัวครับผม ยังมีให้เห็นนะครับหมายดิบๆอย่างนี้นะครับยังไม่เคยมีใครเข้ามามันอยู่ในป่าลึกนะครับผมเดินเข้ามา ฝากติดตามผลงานด้วยครับผมเดี๋ยวชมกันต่อครับ เหยื่อกระเด็นเลยเฮีย ลากเข้าตอนะครับ ลุยเข้าไปครับ มีอยู่ช่องนึงที่ตีได้เล็กๆพอจะตีได้นะครับ ต้นอะไรเยอะแยะครับ จะลุยนะครับ บ่นไปงั้นแหละ วันนี้ผมพร้อมใส่ขายาวมาครับผมบอกเลย ลอตเตอรี่นี่ หัวม่วง สุดยอด เราก็เดินเลาะนะครับบางทีมันอาจจะมีปลากัดแหนนะครับ สังเกตดีๆ ดูอาการปลากัดแหนให้เป็นนะครับ แล้วเรามีสิทธิ์จะได้ตัวนะครับ มาครับนะแต้มที่สอง นี้ เดินเข้ามาลึกหน่อยนะครับ ช่อน ไซส์สวยนะครับ เปลี่ยนสีกบดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีเหยื่อนะครับผม อ้วนเลยครับ ช่อนไซส์สวยนะครับผม กบยางแจ็คโซนะครับสีเขียวตัวนี้ ลึกอยู่นะครับ อ้วนเลยครับ ติดตามผลงานด้วยครับผม ยางแจ็คโซนะครับ ยอดครับ